สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอและทำตัวอย่างแบบฝึกหัดเรื่อง การเรียงสับเปลี่ยนของข้อมูลที่แตกต่างกันค่ะ การเรียงสับเปลี่ยนนะคะ เมื่อสิ่งของที่นำมาเรียงแตกต่างกันทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่ง เมื่อนำมาเรียงเป็นเส้นตรงและเรียงทั้งหมดจำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนของสิ่งของ n สิ่งซึ่งแตกต่างกันทั้งหมดเท่ากับ n และใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ คือ p n และ n เท่ากับ n ค่ะ หนึ่งจุดสอง เมื่อนำมาเรียงเป็นเส้นตรงและเรียงบางส่วนจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนของสิ่งของ n สิ่งซึ่งแตกต่างกันทั้งหมดโดยเรียงทีละ r สิ่ง ในวงเล็บ r น้อยกว่า n ดังนั้น p n และ r เท่ากับ n ส่วนในวงเล็บ n ลบ r ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือจะแทนสัญลักษณ์นะคะ ก็คือจะกำหนดให้มีสิ่งของ n สิ่งนั้นหาวิธีที่แตกต่างกันทั้งหมดนั้น โดยหาจากการจัดเรียงคาละ r สิ่ง โดย หนึ่ง น้อยกว่า r น้อยกว่า n นั้นจะเกิดการเลือกขึ้นมาจะได้ p n และ r ค่ะ ใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ และต่อไปนะคะคือหลักการจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนของสิ่งของ n สิ่ง ซึ่งแตกต่างกันทั้งหมดในแนววงกลมแบบมองได้สองด้าน โดยจัดทีละ r สิ่ง ในวงเล็บ r น้อยกว่า n เท่ากับ c y ทั้งหมดยกกำลัง n r ลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับ n ส่วน n ลบ r ในวงเล็บนะคะก็คือ สอง r เท่ากับ pr ทั้งหมดยกกำลัง n ส่วน สอง r วิธีค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือ การร้อยดอกไม้เจ็ดดอกจากดอกไม้สิบสองดอกมาร้อยเป็นพวงมาลัยได้กี่วิธี วิธีที่หนึ่งนะคะ การร้อยดอกไม้เจ็ดดอกมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งเลือกดอกไม้เจ็ดดอกทำได้ c เจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสิบสองส่วนห้าและเจ็ดเท่ากับเจ็ดร้อยเก้าสิบสองวิธีค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะนำดอกไม้เจ็ดดอก ที่เลือกมาร้อยเป็นพวงมาลัยทำได้เจ็ดลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับหกส่วนสองเท่ากับสามร้อยหกสิบวิธีค่ะ ดังนั้นจำนวนวิธีการร้อยมาลัยเท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดสามหกศูนย์ เท่ากับ สองแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ วิธีค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ